พฤษภาคม 2566 นะครับเราไปดูกันในเรื่องของแนวโน้มตลาดเมื่อวันศุกร์ก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราวางแผนกันไว้ตรงกันหรือใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับแล้วก็แนวโน้มตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ SET Index นั้นเมื่อวันศุกร์นะครับสิ่งที่เรียนให้ทราบไปนะครับเรื่องของ closing back upper shadow closing back upper shadow เป็นรูปแบบนะครับของการ volatile หรือว่าความผันผวนเป็นหลักนะครับเมื่อความผันผวนนั้นให้น้ำหนักด้านไหนยังคงให้น้ำหนักในการอ่อนตัวลงทำหน้าที่เป็นการอ่อนตัวลงตามแนวรับเป็นหลักก่อนนะครับ SET Index เมื่อเห็นเช่นนั้นเขาจะกดลงแล้วก็ กดลงตามแนวรับเป็นหลักไว้ให้นะครับสิ่งที่วางตัวเลขไว้นะครับก็คือ 1518/1507 นะครับเซตทำไว้ที่ 1514 นะครับผมขอโทษด้วยนะครับห่างไป 4 จุดนะครับแรงกดดันนะครับส่วนหนึ่งมาจากของทางเราส่วนหนึ่งมาจากของตลาดนะครับของทางเราที่ใช้นะครับในการกด ตัว แรงกดดันเข้ามานะครับตามข้อ A นั้นของเราเป็นพวกค้าปลีกกับพวกโรงไฟฟ้าใช่ไหมครับมี CPO บ้างนะครับราชบุรีเอ็กโกอะไรประเภทนี้เป็นต้นนะครับคอยกดนะครับส่วนของตลาดเข้าใช้อีกชุดหนึ่งนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET Index ในวันนี้นะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับเราก็ไปดูแท่งเทียนเป็นลักษณะแบบไหนนะครับแท่งเทียนเป็นลักษณะ closing back ตัว long back line นะครับท่านเห็นนะครับว่าเป็นลักษณะ long back line เป็นแท่งทึบแดงนะครับเป็นแท่งที่6 1 2 3 4 5 6 7 7 แท่งนะครับที่ แรงกดดันเข้ามานะครับทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับว่า ตัว long back line นั้นเราก็ไปดูก่อนนะครับว่า ตัวของเนื่องจากเขาหลุดนะครับที่เส้น support line ที่สำคัญแถว 1518 นะครับเมื่อหลุดแถว 1518 นั้นเราก็ไปดูที่สัญญาณทางเทคนิคนั้น ส่วนใหญ่ยังคงอ่อนตัวลงนะครับเริ่มมีบางเครื่องมือเท่านั้นเองนะครับที่เริ่มเข้า oversold นะครับเป็นต้นนะครับขณะที่ตัวของ SET 50 นั้นเขาทำย่อต่ำ เขายังไม่มีย่อต่ำใหม่นะครับแต่เพียงแต่ว่าเขายัง อ่อนตัวลงเช่นเดียวกันนะครับ SET 50 นั้นอ่อนตัวลงนั้นสิ่งที่วางตัวเลขไว้แถว 91 918/913 นะครับ SET 50 เขาก็คอเคลียร์อยู่ที่บริเวณแนวรับที่กำหนดนั่นเองนะครับมาดูกันนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับให้น้ำหนักยังคงให้น้ำหนักด้านไหนนะครับก็ยังให้น้ำหนักในเรื่องของการพิจารณาด้านอ่อนตัวลงตามแนวรับเป็นหลักก่อนอยู่ดีนะครับเป็นฉบับที่8นะครับที่เราค่อยๆกดเขาลงมานะครับแล้วก็สำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้ก็เป็นเรื่องของการทำ short against นะครับค่อยๆทำ short against ลงมาเป็นต้นนะครับ รูปในการพิจารณาถัดไปนะครับอยู่แถว 1507/1494 นะครับทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับแล้วก็ ย้อนกลับไปนะครับในส่วนของต้นทุนเฉลี่ยของผู้เล่นนะครับตอนนี้อยู่แถว 1518/1530 ทำหน้าที่เป็นแนวต้าน ช่วงแรกๆไปนะครับเมื่อเราตีโจทย์ดังกล่าวไปอยู่ที่ SET 50 จะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับตัวของ SET 50 นั้นก็จะได้ค่าอยู่แถว 913/906 ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับแล้วก็การดีดตัวขึ้นนั้น ก็ยังเป็นตัวแนวต้านถูกขยับลงนะครับอยู่แถว 923/930 ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับมาดูกันนะครับในข้อสรุปมันคืออะไรนะครับข้อสรุปนั้นก็ยังคงเป็น long black candle นะครับ บางท่านใช้คำว่า outside bar ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเลือกข้างนะครับพอเลือกข้างนั้นเลือกข้างไหนเลือกข้างอ่อนตัวเป็นหลักนะครับเนื่องจากเมื่อวันศุกร์เขาเป็น inside ใช่ไหมครับเมื่อเป็น inside นั้น เลือกในส่วนของแรงกดดันนะครับก็ของเรา กดเขาลงเป็น outside นั่นเองนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับในส่วนของในการพิจารณานะครับก็ยังใช้ 1507/1494 ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านอยู่แถว 1518/1530 นั่นเองนะครับมาดูการในหน้าถัดไปนะครับเมื่อนำ SET นั้นไปเทียบกับผู้เชี่ยวชาญในส่วนของ time frame แต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมขอเริ่มต้นจากคนที่เล่น day trade ก่อนนะครับคนที่เล่น day trade นั้นท่านกับผมตัวเลขแนวรับแนวต้านน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเหลือแต่การสร้างเงื่อนไขนะครับช่วงที่ผ่านมาเราสร้างเงื่อนไขในเรื่องของ แรงกดดันตามแนวรับ หรือว่าการอ่อนตัวตามแนวรับเป็นหลักนั่นเองนะครับ SET เมื่อเห็นเช่นนั้นเขาก็จะค่อยๆ กดลงมาให้นะครับแล้วก็ใช้volume การซื้อขายโดยรวม 40,000 ไม่เกิน 60,000 ไว้ให้เหมือนกันนะครับมาดูกันนะครับว่า ในส่วนของผู้เล่นนะครับใน weekly chart นะครับ weekly chart นั้นของท่านเป็น แท่งที่ 9 น่าจะเป็นแท่งที่ 92 90ถึง92 แท่งแล้วนะครับหลังจากที่ ตัวตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับ จะมีเพียงแค่เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วที่เป็นตัว White Umbrella ใช่ไหมครับที่เป็น White Umbrella แล้วก็ดีดขึ้นมาเล็กน้อย แล้วก็จบด้วยตัวแท่งทึบแดงนะครับท่านเห็นตัวราย week ใช่ไหมครับเป็น long black candle นะครับที่ถูกกดลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ยังเป็นต่อกลับมาในลักษณะของการต่อรองแบบเคี่ยวๆต่อไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET นั้น เมื่อเทียบกับคนที่เล่น moving average นั้นเป็นอย่างไรนะครับ moving average นั้นเนื่องจากผมเล่นเพียงแค่ 3 เส้นเท่านั้นนะครับเส้น 10 เส้น 50 แล้วก็เส้น 200 ปัจจุบันอยู่ต่ำกว่าทั้ง 3 เส้นดังกล่าวใช่ไหมครับท่านจะเห็นว่า ดัชนีนั้นอยู่ต่ำกว่าเส้น 10 เส้น 50 แล้วก็เส้น 200 ไว้ให้นะครับดังนั้นของท่านอยู่นอกตลาดนะครับหรือว่า wait and see จนกว่าถ้าเขาทำตัวดีขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยช่วยกันนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index เมื่อเทียบกับคนที่เล่น Momentum Indicator นั้นเป็นอย่างไรนะครับ Momentum Indicator นะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบไปนะครับก็คือคนที่เล่น Fast Sto Slow Sto Modify Sto คนกลุ่มนี้ เดินทางเข้ามาก็จริง แต่ว่าเป็นลักษณะของการเตรียมตัวนะครับเพราะว่าเขายังเป็นแท่งทึบแดง แท่งทึบแดง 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 ยังไม่มีการแปลโจทย์ในเรื่องของ การตีโจทย์เรื่องของแท่งเขียวที่เราแปล ที่ตลาด ถ้าจะเกิดนะครับถ้ามีการแปลโจทย์ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณากันนะครับว่าดีกรีของเขาเป็นอย่างไรนะครับอีกด้านหนึ่งของเหรียญนะครับสำหรับคนที่เล่นการศูนย์เป็นหลักแล้วก็สกรีนหุ้นเข้ามานะครับท่านจะเห็นว่า ในที่สุดแล้วจำนวนหุ้นลบก็ยังมากกว่านะครับเมื่อวันศุกร์นั้นเขาใช้ ประมาณก็ยังเป็นลักษณะ3-1นะครับแล้วก็ ในส่วนของการพิจารณาก็ยังเป็น selective นะครับมาดูการสำหรับคนที่เล่น volume analysis นะครับคนที่เล่น volume analysis นั้นเขาจะเล่น อยู่ในกรอบ 40,000 ไม่เกิน 60,000 ไว้ให้นะครับแล้วก็ตัวที่ประคองเข้ามานะครับก็จะเป็นทหารไทย TU AAV N FORTH นะครับ KTC TIDLOR BA นะครับบางตัวก็เป็นตัวซ้ำนะครับแล้วก็แรงกดดันนะครับมี BGM นะครับ RPC STPI นะครับ NER BTS นะครับ PTL WISE พวกนี้บางตัวก็เป็นตัวซ้ำเหมือนกันนะครับคอยกดไว้ให้นะครับใช่ขอบรรทัดเดียวนะครับจึงเป็นที่มาที่ไปนะครับในการพิจารณา แท่งที่8นะครับก็ในการพิจารณาแต่วันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นถ้าเป็นแท่งทึบแดงอีกแท่งหนึ่งเป็นแท่งที่8นั้นโดยปกติเขาใช้ บางตำราเขาใช้คำว่าสกตะนะครับสกตะ method นะครับ คนที่เล่นรูปแบบราคาเขาจะ เดินทางเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ว่า ต้องให้ปิดติดลบไปก่อนนั่นเองนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับก็จะเป็น 1507/1494 นะครับแนวต้านใช้ 1518/1530 นะครับเมื่อนำตัวเลขดังกล่าวนั้นมาสร้างเป็นกลยุทธ์ทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยกรอบในการ trading ของท่านอยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้มากนะครับในกรณีที่ short เป็นนะครับถ้า short ไม่เป็นไม่เอานะครับ ใน room ในการพิจารณาอยู่ที่บริเวณแนวรับที่กำหนดเช่นเดียวกันนะครับมาดูการในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับตัวของ BA นะครับราคาหุ้นมีความพยายามนะครับที่จะมี technical rebound เข้ามาบ้างแต่ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าภาพใหญ่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่นะครับยังไม่มีเทรนนะครับ room ในการพิจารณาอยู่แถว 14.6 ถึง 14.9 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 13.1 นะครับถัดมาเป็นตัว FORTH นะครับราคาหุ้น อยู่ในกรอบของ Technical Rebound นะครับ room ในการพิจารณาอยู่แถว 32.5 33.5 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 28.5 นะครับถัดมาเป็นตัว KTC นะครับที่ถูก recommend เป็นระยะขึ้นมานั้น room ในการพิจารณาอยู่แถว 58 59.5 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 54 บาทสลึงนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นTIDLORนะครับพยายามที่จะสร้างรูปแบบของ continue pattern รูปหนึ่งอยู่นะครับ room ในการพิจารณาอยู่แถว 27.25 ถึง 28.5 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 24 บาท 40 นะครับวันนี้ผมคณะคาจิระเสวินวพันธ์ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวเชิญพบรายการ The Strategist ในช่วงถัดไปนะครับสวัสดีครับ